บทที่ 385 ทันทีที่โคบายาชิอิจิโร่ได้ยินแบบนี้ เขากลัวจนวิญญาณแทบจะหลุดลอยไป พ่อตายแล้วเหรอ และตายหลังจากกินยาวิเศษของตัวเองอย่างนั้นเหรอ นี่มันเป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ไหมว่ายาวิเศษนั้นจะมีพิษอยู่แล้ว เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ โคบายาชิอิจิโร่ก็รู้สึกทั้งโกรธและหวาดกลัว เขาแทบอยากจะไปเผชิญหน้ากับเย่เฉินแบบตัวต่อตัว เย่เฉินโกงเงิน10,000 ล้านจากครอบครัวของตัวเองไปก็แย่แล้ว แต่นี่ยังวางยาฆ่าพ่อของตัวเองอีก นี่มันโหดร้ายเกินไปหรือเปล่า แต่ว่าเมื่อลองคิดดูอีกครั้ง ก็คิดได้ว่าตัวเองจะไปสู้กับเย่เฉินได้ยังไง ไปเผชิญหน้ากับเขาจะมีประโยชน์อะไร พ่อก็ตายไปแล้วไม่สามารถจะฟื้นคืนชีพได้ และเป็นไปไม่ได้ว่าเย่เฉินจะคืนเงิน10,000 ล้าน ทันใดนั้นผู้ช่วยก็รีบพูดในโทรศัพท์ต่อว่า
คุณชาย คุณต้องหาที่ซ่อนในจีนให้ดีนะครับ ช่วงเนี้ยอย่าเพิ่งกลับมาที่ญี่ปุ่น ผมเดาว่าพรุ่งเนี้ยคงจะมีสมาชิกแก๊งของนักฆ่าชาวญี่ปุ่นหลายคน ไปตามล่าคนที่เมืองจีนลิงแน่นอน
เมื่อได้ยินเช่นนี้ โคบายาชิอิจิโร่ก็รู้สึกตื่นตระหนก สถานการณ์แบบนี้มันแย่มาก แถมนี่ยังมีเงินรางวัลค่าหัวอีก1,000 ล้านเยน ถ้าเป็นอย่างนี้ตัวเองก็อาจจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ หรือตายยังไงก็ยังไม่รู้เลย ทันใดนั้นเขาก็จำสิ่งที่เย่เฉินพูดกับหงห้าก่อนหน้านี้ได้ว่า ถ้าตนร้องไห้และบอกว่าอยากจะกลับ ก็ให้พาตนกลับไป และดูเหมือนว่าเขาจะรู้ว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นมานานแล้ว ไอ้เลวแกตั้งใจจัดฉากขึ้นมา และฆ่าพ่อของฉันด้วยยาพิษเหรอ ตอนนี้โคบายาชิอิจิโร่แทบอยากจะฉีกเย่เฉินออกเป็นชิ้นๆ แต่ว่าลองคิดดูอีกที ตอนนี้ตนเองก็กลับไปญี่ปุ่นไม่ได้แล้ว ถ้าพรุ่งนี้แก๊งญี่ปุ่นมาไล่ล่าตนจะทำยังไงล่ะ งั้นตอนนี้ตนก็ต้องหาที่ซ่อนในเมืองจินหลิงก่อนนะสิ ดูเหมือนว่าจะมีเพียงแค่เย่เฉินเท่านั้นที่เป็นทางรอดของเขา เพราะเย่เฉินมีภูมิหลังที่แข็งแกร่งในประเทศจีน ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นแก๊งใดในญี่ปุ่นก็ไม่สามารถจะเป็นคู่ต่อสู้ของเย่เฉินได้ ดังนั้นโคบายาชิอิจิโร่จึงพูดกับท่านหงห้าทันทีว่า
ท่านห้า คุณช่วยกรุณาส่งผมกลับไปหาคุณเยทีครับ ขอร้องละ
หงห้าพยักหน้าเบาๆ แล้วหาที่จอดรถข้างทาง จากนั้นก็เดินไปที่นั่งข้างคนขับ ไปเปิดประตูออกแล้วลากโคบายาชิอิจิโร่ลงมา หลังจากนั้นก็ชกหน้าเขาในทันที โคบายาชิอิจิโร่ที่ถูกอัดจนร้องก็พูดขึ้นว่า
ท่านห้า คุณกำลังทำอะไรน่ะ
ท่านหงห้าจึงพูดว่า
นี่คือสิ่งที่คุณชายเย่สั่งไว้ ถ้าคุณบอกว่าอยากจะกลับไปก็ให้ผมอัดคุณก่อน แล้วค่อยพาคุณกลับไป
หลังจากพูดจบ ท่านหงห้าก็เตะเขาลงไปที่พื้น นั่งบนตัวเขาแล้วตบหน้าซ้ายขวา แม้ว่าท่านหงห้าจะอายุมากแล้ว แต่เขาก็เป็นนักเลง ดังนั้นสมรรถภาพทางกายของเขาจึงแตกต่างจากคนทั่วไป แค่ไม่กี่ทีก็ทำให้โคบายาชิอิจิโร่ถึงกับเวียนหัว แต่ว่าโคบายาชิอิจิโร่ก็ไม่กล้าอวดดีกับเขาอีก เพราะกลัวว่าจะถูกทอดทิ้ง หลังจากที่ท่านหงห้าอัดเขาและลากเขาโยนกลับเข้าไปในรถแล้ว ก็ขับรถไปที่คอกสุนัขทันที เมื่อกลับไปที่คอกสุนัข ลูกน้องอีก5คนของโคบายาชิอิจิโร่ก็กลายเป็นอาหารสุนัขไปจนหมดแล้ว ทันทีที่โคบายาชิอิจิโร่เข้ามา เขาก็ร้องไห้และถามเย่เฉินว่า
คุณชายเย่ทำไมคุณถึงใช้ยาปลอมมาหลอกพวกเรา คุณทำให้พ่อของผมตาย และตอนนี้ผมก็ถูกไล่ล่า โดยน้องชายของผม คุณมันเลวร้ายมากๆ
เย่เฉินแสยะยิ้มและพูดอย่างดูถูกว่า
คนญี่ปุ่นอย่างนายสมองพังไปหรือเปล่า ฉันใช้ยาปลอมหลอกพวกนายตั้งแต่เมื่อไหร่
บทที่ 386 โคบายาชิอิจิโร่พูดอย่างโมโหว่า
พ่อของผมเสียชีวิตอย่างกระทันหันจากการกินยาของคุณ คุณยังกล้าพูดไหมว่ายานั่นไม่มีปัญหา
เย่เฉินยักไหล่และพูดว่า
ยานั่นน่ะพวกนายก็เป็นคนแย่งไปเองไม่ใช่เหรอ กระบวนการทั้งหมดของเรื่องนี้คือนายแย่งยาพิษไปด้วยตัวเอง ฟังให้ดีนะ นายแย่งไปเอง เข้าใจไหม ไม่ใช่ฉันให้นายไป
พูดจบ เย่เฉินก็พูดอีกครั้งว่า
นายแย่งยาพิษไปเอง นายส่งคนไปเอายาพิษให้พ่อของนาย และพ่อของนายก็เสียชีวิตหลังจากกินยาพิษที่นายส่งไปให้ ดูยังไงนายก็เป็นคนก่อเรื่องเอง แล้วเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับฉัน ฉันให้นายไปแย่งยาพิษมาเหรอ
โคบายาชิจิโร่ถึงกับพูดไม่ออกทันที เย่เฉินพูดถูก ตั้งแต่แรก เขาพาคนไปที่จี้ซื่อถังเพื่อแย่งยาจากซือเทียนฉีเอง แต่เขาไม่นึกเลยว่ายานั่นมันไม่ใช่ยาวิเศษ แต่เป็นยาพิษ ถึงแม้ว่าซือเทียนฉีและเย่เฉินจะวางแผนร่วมมือกันเพื่อหลอกเขา แต่เขาก็ไม่สามารถฟ้องร้องอะไรได้ เพราะยังไงเขาก็เป็นขโมย จะว่าไปทั้งหมดเนี้ย มันก็เป็นความรับผิดชอบของเขา ดังนั้นคนในตระกูล โดยเฉพาะน้องชายของตัวเอง จะต้องไม่ยอมให้อภัยตัวเองเป็นแน่ พวกเขาจะต้องตั้งข้อหาฆ่าพ่อให้กับตัวเองอย่างแน่นอน เมื่อคิดได้เช่นนี้ โคบายาชิจิโร่จึงคุกเข่าลงให้กับเย่เฉิน พร้อมร้องไห้และพูดว่า
คุณชายเย่ นี่เป็นความผิดของผมจริงๆ ผมคิดร้ายเองที่ไปแย่งยาจากหมอเทพสื่อ ขอลองเลยครับ ถือว่าผมช่วยคุณให้ได้10,000 ล้านหยวน ได้โปรดช่วยชีวิตผมด้วยเถอะ ถ้าไม่เช่นนั้นผมคงต้องตายอย่างแน่นอน
เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่า
งั้นฉันจะเก็บนายไว้อยู่ในคอกสุนัขนี้ชั่วคราว ตราบใดที่นายยังอยู่ในคอกสุนัขเนี่ย น้องชายของนายและแก๊งชาวญี่ปุ่นก็จะไม่มีทางหานายเจอ
โคบายาชิอิจิโร่รู้สึกโล่งอก เขารีบพูดอย่างนอบน้อมกับเย่เฉินว่า
ขอบคุณครับคุณชายเย่ ขอบคุณครับคุณชายเย่
เย่เฉินพูดว่า
เก็บนายไว้ก็ส่วนเก็บไว้ แต่นายก็ห้ามอยู่ไปวันๆเพื่อรอความตาย มีอะไรให้ทำนายก็ต้องทำ
พูดจบ เย่เฉินก็พูดต่อว่า
งั้นเอาอย่างนี้ นายช่วยงานในคอกสุนัขไปก่อนก็แล้วกัน เลี้ยงหมา ปล่อยหมา จัดการอุจจาระของหมาอะไรพวกเนี้ย
แม้ว่าในใจของโคบายาชิอิจิโร่จะไม่เต็มใจเป็นอย่างมาก แต่ตอนนี้เวลานี้เขาไม่กล้าพูดคำว่าไม่ จึงได้แต่พยักหน้ารัวๆและพูดว่า
ไม่มีปัญหาครับคุณชายเย่ เรื่องพวกนี้ผมทำได้ครับ
เย่เฉินพยักหน้าอย่างพอใจและพูดกับท่านหงห้าว่า
หงห้า งั้นนายก็ไปจัดการซะ ให้เขาช่วยงานที่คอกสุนัข แล้วก็ให้ที่อยู่ที่กินกับเขา
ท่านหงห้าพูดอย่างเคารพว่า
วางใจเถอะครับคุณชาย ผมจะไปจัดการทันที
เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่า
เอาล่ะ โคบายาชิอิจิโร่ นายก็ไปกับหงห้าเถอะ
โคบายาชิจิโร่จึงขอบคุณเย่เฉินแล้วเดินออกไปจากห้องมืดพร้อมกับท่านหงห้า หลังจากที่เขาออกไปเฉินจือข่ายก็เข้ามาถามอย่างระมัดระวังว่า
คุณชาย คุณจะเก็บไอ้คนญี่ปุ่นคนนี้ไว้ในคอกสุนัขจริงเหรอครับ
เย่เฉินยิ้มและพูดว่า
เก็บเขาไว้ก่อน จากนั้นก็รอให้น้องชายของเขาขึ้นราคาค่าหัว สำหรับน้องชายของเขาแล้วถ้าพี่ชายยังไม่ตายตำแหน่งในฐานะประธานของเขาก็จะไม่มั่นคง และยิ่งเขาหาพี่ชายไม่เจอ เขาก็จะยิ่งกังวลมากขึ้น เมื่อเขาขึ้นราคาเป็น1 หรือ 2,000 ล้านหยวนตอนนั้นเราค่อยขายเขาให้กับน้องชายของเขา
เฉินจือข่ายรู้สึกประหลาดใจและพูดขึ้นว่า
ถ้าอย่างนั้นโคบายาชิอิจิโร่ก็ต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย เขาสมควรที่จะตาย
เย่เฉินพูดและยิ้มเยาะเย้ยและพูดอีกว่า
ที่ผ่านมาบริษัทผลิตยาโคบายาได้ลอกเลียนสูตรยาจีนของเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ช่างมัน แต่ครั้งเนี้ยพวกเขากลับกล้าลงมือที่จะแย่งมันอย่างโจ่งแจ้ง หรือคิดว่าตอนเนี้ยเป็นเหมือนกับเมื่อหลายสิบปีก่อน ตอนที่พวกเขารุกรานเราหรือไง ในเมื่อกล้าที่จะแย่ง เราก็ต้องให้พวกเขาได้ชดใช้ด้วยอะไรบางอย่าง ถ้าไม่เช่นนั้นน่ะคนอื่นจะหัวเราะคนจีนอย่างพวกเราได้ว่าอ่อนแอ
เฉินจือข่ายจึงพูดอย่างลำบากใจว่า
คุณชายครับ นี่คุณถือว่าเป็นผู้ลักพาตัวเลยนะครับ คุณหลอกเอาเงิน10,000 ล้านจากพวกเขามาแล้วอ่ะ และยังเอาชีวิตผู้นำของตระกูลโคบายะอีกด้วย การชดใช้ขนาดนี้ของตระกูลโคบายะยังไม่เพียงพออีกหรอ
เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า
มันยังไม่พออย่างแน่นอน ฉันต้องการให้โคบายาชิอิจิโร่ชดใช้ด้วยชีวิตของเขา เขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำบนแผ่นดินจีนเนี่ย แค่ชดใช้ด้วยเงินและแลกด้วยชีวิตของพ่อเขา ก็เพียงพอแล้วอย่างนั้นเหรอ ฝันไปเถอะ
บทที่ 387 โคบายาชิอิจิโร่ไม่รู้เลยว่าตั้งแต่วินาทีที่เย่เฉินตัดสินใจเก็บเขาไว้ ก็ได้วางแผนที่จะขายเขาในอนาคตแล้ว เย่เฉินไม่มีความเห็นใจโคบายาชิอิจิโร่เลยสักนิด กลับกัน ลึกๆในใจของเย่เฉินกลับเกลียดเขามากๆ โชคดีที่คืนนี้ตนได้เตรียมแผนป้องกันเอาไว้แล้ว ถ้าไม่เช่นนั้นล่ะก็ หากยาจริงๆของซื่อเทียนฉีถูกแย่งไปได้ล่ะ จะทำยังไง แม้ว่าเย่เฉินจะยังไม่แน่ใจว่าคนญี่ปุ่นสามารถวิเคราะห์ใบสั่งยาของตนได้หรือเปล่า แต่ถ้าหากพวกเขาทำได้ล่ะ ใบสั่งยาที่เป็นมรดกที่บรรพบุรุษเหลือไว้ให้ ก็คงจะกลายเป็นสมบัติของคนญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นทุกการกระทำของคนญี่ปุ่นกลุ่มนี้ ในสายตาของเขามันชั่วร้ายสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นชายชุดดำที่ตายไป6คนนั้น โคบายามิยาซาโอะที่ตายไปที่โตเกียวหรือว่าโคบายาชิอิจิโร่ที่กำลังจะตาย ก็ล้วนเป็นเพราะการกระทำของตัวเองทั้งสิ้น ก่อนฟ้าสว่าง เฉินจือข่ายได้ขับรถไปส่งเย่เฉินกลับบ้าน ตลอดทาง เฉินจือข่ายได้ทำความเข้าใจถึงความแข็งแกร่งของเย่เฉินใหม่ เดิมทีเขาคิดว่าเย่เฉินเป็นนายน้อยที่ถูกทอดทิ้งจากตระกูลเย่ ตอนนี้ถูกรับกลับตระกูล และการสนับสนุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเย่เฉินก็คือตระกูลเย่ แต่ไม่คิดเลยว่านายน้อยคนนี้จะมีพลังที่แข็งแกร่งขนาดนี้ ในช่วงเวลาไม่นาน เขาไม่เพียงแต่สามารถทำให้คนใหญ่คนโตมากมายในเมืองจินหลิงปฏิบัติต่อเขาด้วยความเคารพเท่านั้น แต่ตอนนี้ยังสามารถใช้กลวิธีในการทำให้บริษัทผลิตยาโคบายาในญี่ปุ่นต้องตกอยู่ในสภาพที่น่าสังเวชอีกด้วย ไม่ใช่แค่ต้องจ่ายเงิน10,000 ล้านให้กับเย่เฉินฟรีๆ แต่ยังเอาชีวิตของโคบายาชิมาซาโอะอีกด้วย และอีกไม่นานชีวิตของโคบายาชิอิจิโร่ก็จะจบด้วยเช่นกัน ความสามารถแบบนี้ทำให้เฉินจือข่ายมองเย่เฉินใหม่ และในใจลึกๆก็มีความกลัวที่รุนแรงขึ้นอีกเล็กน้อย เย่เฉินที่นั่งอยู่ด้านหลังรถของเขาและไม่ได้พูดอะไรเลยตลอดทาง เมื่อใกล้จะถึงบ้านจู่ๆเขาก็พูดกับเฉินจือข่ายว่า
เรื่องของวันนี้นายห้ามรายงานให้กับตระกูลเย่รู้นะ
เฉินจือข่ายรีบพยักหน้าและพูดด้วยความเคารพว่า
วางใจเถอะครับคุณชาย ผมจะปิดปากให้สนิท
เฉินจือข่ายเป็นเพียงตัวแทนของตระกูลเย่ในมณฑลหนานจิงเท่านั้น แต่สำหรับตระกูลเย่แล้ว ทั้งประเทศมีตัวแทนแบบเขานับร้อยคน และมีตัวแทนอีกหลายร้อยคนทั่วโลก ดังนั้นการที่เฉินจือข่ายจะปีนขึ้นไปให้สูงกว่านี้ จึงเป็นเรื่องยาก แต่ตอนนี้เย่เฉินอยู่ในเมืองจินหลิงแล้ว นี่จึงเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่เขาจะสามารถปีนขึ้นไปได้ ถ้าหากได้รับความชื่นชมจากเย่เฉิน และถ้าวันหนึ่งเย่เฉินกลับไปที่เยี่ยนจิงและสืบทอดตระกูล เขาก็จะได้ดีไปด้วย ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจแล้วว่าจะปฏิบัติต่อเย่เฉินในฐานะเจ้านายเพียงคนเดียว และจะรับใช้เขาเป็นอย่างดี และยอมเป็นสุนัขของเขา เย่เฉินพอใจกับท่าทีของเฉินจือข่ายมาก เขาพยักหน้าและถามเฉินจือข่ายว่า
จริงสิ เซียวอี้เฉียนจากตระกูลเซียวในเย่นจิง แล้วก็อูฉีจากตระกูลอูในเจียงหนานซูหาง นายได้ยินเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันของพวกเขาบ้างหรือเปล่า
เฉินจื้อข่ายเองก็มีอำนาจที่แข็งแกร่งมากในเมืองจินหลิง ก่อนที่เย่เฉินจะปรากฏตัวนั้น ขนาดหงห้าผู้กว้างขวางที่อยากจะเป็นหมารับใช้ของเขา ก็ยังไม่มีคุณสมบัติพอเลย ดังนั้นแสดงว่าเครือข่ายข่าวกรองของเขาในเมืองจินหลิงจะต้องทรงพลังมาก เย่เฉินเชื่อว่าหลายสิ่งคงไม่สามารถหนีรอดพ้นจากสายตาของเขาได้ เฉินจื้อข่ายตอบอย่างเรียบง่ายว่า
ครับคุณชาย เมื่อคืนนี้เซียวอี้เฉียนไปที่โรงพยาบาลชุมชน ว่ากันว่าแผลที่นั่นของเขาอ่ะ หมอบอกว่า 80% อาจจะช่วยไม่ได้แล้ว จากนั้นน่ะเขาก็เลยพาคนไปคิดบัญชีกับตระกูลเว่ย
เย่เฉินหัวเราะและพูดว่า
<laughs> ฉันเดาว่าเซียวอี้เฉียนคงจะกินยามั่วๆสินะ น่าจะอย่างนั้นครับ
เฉินจือข่ายพูดว่า
เห็นว่าตระกูลเว่ยได้ทำยาตัวใหม่ และขอให้เขาลองเป็นคนแรก สุดท้ายก็ลองจนเป็นเรื่อง
บทที่ 388 เย่เฉินพยักหน้า เขารู้ดีเกี่ยวกับสถานการณ์ของเซียวอี้เฉียนมาก ตัวเองใช้ชี่แท้เพื่อทำลายเส้นประสาทตรงนั้น ก็หมายความว่าเขาจะไม่สามารถฟื้นคืนความสามารถได้ อย่าว่าแต่ซือเทียนฉีไม่ยอมให้ยาเขาไป ถึงแม้จะให้มันก็ไม่มีประโยชน์ หากเซียวอี้เฉียนยืนกรานที่จะกินยาตามอำเภอใจเพื่อพยายามฟื้นฟูความสามารถตรงนั้น มันก็จะทำให้ยาสะสมในราก ซึ่งอาจจะนำไปสู่การเป็นเนื้อร้ายของเนื้อเยื่อได้ง่าย ดูเหมือนว่าครั้งนี้ตระกูลเว่ยจะมีปัญหาแล้วสินะ เซียวอี้เฉียนไม่ได้เป็นคนที่จัดการง่าย แต่เป็นวิญญาณชั่วร้ายที่ปรารถนาชีวิต เขาจะไม่มีวันปล่อยให้มันผ่านไป ถ้าเขาไม่ทำให้ตระกูลเว่ยร้อนรนและเสียเงิน ตอนนี้เฉินจือข่ายพูดเสริมขึ้นอีกว่า
ส่วนคุณชายรองของตระกูลอูนั้นน่ะตอนนี้ถูกมัดอยู่ที่โรงพยาบาลโรคจิตชิงซาน ว่ากันว่าเขาเป็นโรคประหลาดต้องกินอึทุกๆ1 ชั่วโมง ถ้าไม่ได้กินเขาก็จะเป็นจะตาย พ่อของเขาและพี่ชายของเขาบินตรงมาจากซูหางในชั่วข้ามคืน และได้พาผู้เชี่ยวชาญมาด้วย แต่ว่าพวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้ว่ากันว่าพวกเขาต้องคอยให้อึเป็นอาหารชั่วโมงละครั้ง ถึงจะสามารถช่วยชีวิตเขาไว้ได้หน่อย
เมื่อพูดมาถึงตรงนี้เฉินจือข่ายก็ถอนหายใจและพูดว่า
ความจริงแล้วผมก็ถือได้ว่าเป็นคนที่พอจะมีความรู้กว้างขวางอยู่บ้าง แต่เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินเรื่องแบบนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะเห็นวิดีโอใน TikTok ผมเองก็ไม่มีทางเชื่อว่าจะมีเรื่องแบบนี้ด้วย มันเป็นโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์จริงๆ
เย่เฉินพยักหน้าและถามอย่างสงสัยว่า
แล้วพ่อกับพี่ชายของเขาเป็นใครเหรอ
เฉินจือข่ายพูดว่า
ผู้นำตระกูลอูคนปัจจุบันคือปู่ของอูฉี ท่านปู่อู แม้ว่าตระกูลอูจะมีท่านปู่อูเป็นใหญ่ แต่พ่อของอูฉีอูตงไห่ในฐานะลูกชายคนโตก็ได้เริ่มเข้ารับช่วงต่อแล้ว ธุรกิจครอบครัวของเขามีขนาดใหญ่ และถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเขาก็ต้องเป็นผู้นำตระกูลอูคนต่อไปอย่างแน่นอน
พูดจบเฉินจือข่ายก็พูดอีกว่า
สำหรับพี่ชายของอูฉีชื่ออูซิน เขาเพิ่งจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์เมื่อปีก่อน และตอนนี้เขาก็เริ่มเข้ามามีส่วนร่วมในธุรกิจของครอบครัวแล้ว ภายใต้การแนะนำของอูตงไห่ อูตงไห่ก็สอนให้อูซินเป็นทายาทรุ่นต่อไป
เย่เฉินพยักหน้า เขารู้ว่าตระกูลอูมีภูมิหลังที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง และถือเป็นตระกูลอันดับหนึ่งในเจียงหนาน แต่ในสายตาของเขาตระกูลอูก็ไม่น่ากลัวอะไรเลย ตนสั่งสอนคุณชายรองของตระกูลพวกเขา เพราะคุณชายรองของพวกเขาเป็นคนห่วยแตก หากตระกูลอูไม่ยอมและจะตามหาเรื่องต่อไป งั้นตนก็ไม่แคร์ที่จะลงมือกับพวกเขา ทันใดนั้นรถของเฉินจือข่ายก็ได้ขับมาหยุดที่หน้าบ้านของเย่เฉิน เย่เฉินเปิดประตูรถและพูดออกมาว่า
นายออกไปทั้งคืน เหนื่อยหน่อยนะ รีบกลับไปพักผ่อนก่อนเถอะ
เฉินจือข่ายรีบพยักหน้าและพูดว่า
ครับคุณชาย ขอบคุณที่เป็นห่วงครับ
หลังจากลงจากรถ บนท้องฟ้าด้านตะวันออกก็เริ่มสว่างขึ้น เมื่อเย่เฉินกลับถึงบ้านเซียวสุรันภรรยา พ่อตาและแม่ยายของเขาก็ยังคงหลับไหลกันอยู่ เขาเดินกลับไปที่ห้องนอนเบาๆ เมื่อเห็นว่าเซียวสุรันนอนอยู่บนเตียงอย่างสงบ เขาก็โล่งใจทันที หลังจากที่ได้ศึกษาตำราเก้าเสวียนเทียน สภาพร่างกายของเขาก็ดีมาก แม้ว่าเขาจะไม่ได้พักผ่อนตลอดทั้งคืน แต่เขาก็ไม่รู้สึกเหนื่อย เมื่อนึกอะไรบางอย่างขึ้นมา เขาจึงหยิบโสมม่วงชั้นเลิศอายุ 300 ปีที่ประมูลได้ด้วยเงิน 100 ล้านเมื่อวานนี้ออกมาดู โสมม่วงชั้นเลิศนี้มีฤทธิ์ทางยามากมาย และมากเกินพอที่จะทำให้เป็นยาอายุวัฒนะที่ดีขึ้นได้ ฤทธิ์ยาของยาอายุวัฒนะมหัศจรรย์มาก มันสามารถทำให้ไม้ที่ตายแล้วกลับมามีชีวิตดังเช่นฤดูใบไม้ผลิ หากผู้ที่กำลังจะตายได้กินยานี้เข้าไป ก็จะสามารถฟื้นขึ้นจากความตาย และรักษาชีวิตได้เป็นเวลาหลายปี ส่วนผู้ที่อยู่ในวัยชรา ก็สามารถยืดอายุออกไปได้อีก10 ปีหรือนานกว่านั้น แม้ว่าจะเป็นคนธรรมดาที่มีสุขภาพที่ดี ก็สามารถทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น ทนต่อสารพิษทุกชนิด และไม่มีโรคต่างๆ สำหรับคนทั่วไปถือได้ว่าเป็นยาวิเศษในยาวิเศษอย่างแน่นอน แม้ว่าร่างกายของเย่เฉินจะแข็งแกร่งกว่าคนทั่วไปอยู่แล้ว แต่สำหรับเขา หากเขาสามารถสร้างยาอายุวัฒนะและกินเป็นประจำ ร่างกายของเขาก็จะสามารถปรับสภาพด้วยยาได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะทำให้เขาแข็งแกร่งไปได้มากกว่านี้ ดังนั้นเย่เฉินจึงตัดสินใจว่าจะใช้เวลาที่เหลือในวันนี้เพื่อเตรียมยาและปรุงยาอายุวัฒนะ